So I said no, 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 it was supposed to be my.
เอามื่อนี้จะมาอ่านข่าวให้ฟังว่าอยากอ่านอัดคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งบริษัทอ่านข่าวแล้วปะเนี่ย
คลิปที่สองเนาะ
เออมาฟังฟังฟังอยู่บ่บ่ฟังไหนจะฟังอ่ะเริ่มเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมกับรายการ
ขุดประเด็นให้กระเด็นกระดอน
ขุดประเด็นให้กระเด็นกระดอนกับผมสถาปมาอำลาโลก
และดิฉันรถด่วนขบวนสุดท้าย
เอาละครับมาอยู่ในช่วงของเจาะประเด็นเด็ดที่เกี่ยวกับพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งข่าวไหนมาแรงแซงโค้งเราจะมาอัปเดตให้ฟังกัน เริ่มจากข่าว คันหูโรคระบาดหนักในกลุ่มสตรีชี้แตงกวาขาดตลาด
ปานนันพุนวา
โอ้เพราะว่าแล้วเนาะ
ชาวบ้านตื่นตระหนกแห่ดูชายประหลาดแต่งหญิงไปเต้นในงานวัด
กันเฮ้ยเด็ดดิ
เธอนั่นแหละ
โอ้ย
ไปไป
สำนักงานคณะกรรมการองค์การคุ้มครองผู้บริโภครณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนรักสุขภาพให้หันมากินตับมากยิ่งขึ้น
นั่นสิบ่
วะเออ
อ่า
อ่ะทำไม
แฟนหึงโหด ด่าเมียยับดูละครเกาหลีเหตุไม่ทำการบ้าน
เอาเมียเฒ่าแล้วให้การบ้านอยู่วะ
เห็นแล้วเนาะโอ้
เรียนหนังสือแบบปึกว่าขึ้นจังไหน
เออเอออ่านต่อ
งานนี้ชะปุยเป็นเหตุแฟนคลับรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบแปด ปีคลั่งไคล้จูบทีวีไฟช็อตดับอนาถ
ป้าเถ่าอะไรยังบ่นี่เนาะโอ้
เฒ่าและกิเลสนะ เออเอาต่อไม่เพิ่ม
เมียสุดทนตบกระบาลผัวเพราะไม่ไปรับลูกที่โรงเรียน
ตกกบาลผมมันฉันมันตกข่อยให้ยังล่ะ
เอา
อาทุกท่านสามารถติดตามข่าวได้ใหม่กับทางรายการขุดประเด็นเด็ดให้กระเด็นกระดอน
จริงจัง เด่นกระดอน
ในทางช่องคลอดของทุกท่านเอง เราจะมาออกอากาศได้ใหม่เดี๋ยวมาดูว่าจะมาตอนไหนจุดธูปเรียกด้วยกัน
โอเค
ทางท่านสามารถติดตามทาง
ระบบ
ระบบ
ยายมีเห็น
หมีใหญ่มอช่วงนี้เราสองคนสลาประมาอำลาโลก
และดิฉันรถด่วนขบวนสุดท้าย
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่ามองเห็นหมียายมีแบบคือจังไร